งานวันรวมน้ำใจให้กาชาดจังหวัดบึงกาฬ หนูดาวเล่าข่าววันนี้ พามาที่จวนผู้ว่า เพื่อมาดูบรรยากาศงานวันรวมน้ำใจให้กาชาด นายพงศักดิ์ ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬและนางศศิธร ปรีชาวิทย์ นายกเหล่ากาชาดบึงกาฬได้เปิดจวนผู้ว่าต้อนรับผู้มีจิตศรัทธา ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บริจาคเงินสดและสิ่งของ เพื่อสนับสนุนกิจการของกาชาดจังหวัดบึงกาฬ โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมงานวันยางพารา และงานกาชาดจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 11-27 มกราคมศกนี้ ที่ที่ว่าการอำเภอเมืองบึงกาฬ จะมีการออกสลากกาชาดและการตักมัจฉากาชาด เพื่อให้ประชาชนร่วมลุ้นรางวัล หนูดาวเล่าข่าววันนี้ลาไปพร้อมกับภาพประทับใจ งานวันรวมน้ำใจให้กาชาดบึงกาฬสวัสดีเด้อค่ะ